สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เทนฮากโละทิ้งแม็กไกวร์เฟร็ดออกจากทีมในซัมเมอร์หน้า สื่อต่างประเทศอังกฤษนะครับรายงานว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะปล่อยตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมและก็เฟร็ดครับมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งแม็กไกวร์และก็เฟร็ดนะครับเพิ่งจะมีชื่อในทีมชาติอังกฤษครับและก็ทีมชาติบราซิลครับตามลำดับในการลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 18 ธันวาคม กองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2025 ครับโดยมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก 1 ปี รับค่าเหนื่อยสูงถึง 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนมิดฟิลด์บราซิเลียนครับ มีสัญญากับทีมจนถึงปี 2023 ครับโดยมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก 1 ปีเช่นเดียวกัน ในล่าสุดครับ เดอะการ์เดียนครับสื่อดังเมืองผู้ดีครับระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณาข้อเสนอสลับแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เฟร็ดเพื่อระดมทุนซื้อแข้งรายใหม่ในส่วนของแม็กไกวร์เองอาจต้องยอมขาดทุนครั้งใหญ่หลังจากทุ่มไป 80 ล้านปอนด์ซื้อมาจากเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคม ฤดูกาลนี้ครับทั้งสองผู้เล่นไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนอย่างเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นแม็กไกวร์ลงเป็นตัวจริงให้กับเทนฮากได้แค่เกมเดียวตั้งแต่อยู่ที่ 11 คนแรกในทีมปีศาจแดง ชุดพ่ายไบรตัน 2-1 และก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 ใน 2 นัดแรกของฤดูกาลครับ เอาละครับถ้าเกิดสื่อเปิดออกมาประมาณนี้นะครับคงจะต้องลุ้นนะฮะว่าโรเจอร์เองนะครับให้ความสนใจส่วนของแม็กไกวร์ไหมนะฮะเพราะว่าหลังจากที่แม็กไกวร์นะครับ ได้ออกมาจากเลสเตอร์นะครับฟอร์มก็ drop ลงไปเหมือนคนละคนเลยทีเดียวนะครับไม่แน่นะครับถ้าเกิดกลับรังเก่าเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ฟอร์มนั้นเจ้าตัวนั้นกลับคืนมาก็เป็นได้ครับ ครับผมนี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ